สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GTfamilyxEV เคยคิดว่าในช่วงงาน Thailand Motor Expo ปลายปีจะมีการอัดโปรอัดแคมเปญลดราคากันแบบเดือดๆแต่นี่เดือดตั้งแต่ต้นเดือนกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ง้องาน Thailand Motor Expo เลย จะมีรุ่นไหนลดราคาอะไรยังไงเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เชิญติดตามได้เลยกับมัดรวมรถ EV ลดราคาโหดๆเหมือนโกรธ Thailand Motor Expo ไปติดตามกันเลยครับ เล่นกันตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ ตั้งแต่ยังไม่ถึงงาน Thailand Motor Expo ครับ รุ่นแรกนะครับ นี่เลย โอเค ใครยังไม่ทราบเนี่ยน่าจะตกใจพอสมควรนะครับ ลดตั้ง สองแสนแปดหมื่น นะ คือลดทีมันต้องอย่างนี้ สะเทือน แต่ว่าไม่คาดว่าจะลดเยอะขนาดนี้ นี่นะครับ แอดให้ดอกจันไว้เลยนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แอดมิน recommend แนะนำลดแล้วลดอีกยังลดได้อีก เอาตรงซื้อได้แบบไม่ต้องคิดเลยนะครับสำหรับใครที่ตั้งรับรอนะ เล่นกันตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ ตั้งแต่ยังไม่ถึงงาน Thailand Motor Expo ครับ รุ่นแรกนะครับ Deepal เอส โอ เซเว่น นะครับ ชาวช่องหลายคนที่ทราบแล้วก็โอเค ใครยังไม่ทราบเนี่ยน่าจะตกใจพอสมควรนะครับ ลดตั้ง สองแสนแปดหมื่น นะ โดยที่รุ่น S เนี่ยรุ่นเริ่มต้นนะครับ จากราคาล้านสี่โดยประมาณนะครับคร่าวๆนะ ตัวเลขแอดจะทำเป็นกลมๆนะครับ ให้ดูง่ายๆนะ ไอ้พวก เก้าเก้าเก้า แอดจะไม่ไม่เอามาใส่นะ มันทำให้รุ่นเริ่มต้นเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ โอ้โห ลดโหดมาก คือลดทีมันต้องอย่างนี้ สะเทือน แล้วก็รุ่น Long Range ครับ จากล้านห้าโดยประมาณกลมๆนะครับ ก็เหลือ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่น บาทนะครับ เป็นหนึ่งในรุ่นที่แอดมินเคยคาดว่าจะลดราคานะครับ คาดการไว้หลายคลิปมาก แต่ว่าไม่คาดว่าจะลดเยอะขนาดนี้ อย่างมากก็แสนหนึ่งก็ถือว่าว้าวแล้วนะครับ แสนหนึ่งแสนห้าอะไรประมาณนี้ นี่ซัดไปเกือบสามแสน นะครับ ก็ใช้คำว่าคุ้มด้วยประการทั้งปวงนะครับ ใครที่ตั้งรับรอ ซี เอส ยู วี รุ่นนี้อยู่ และเมื่อมี เอส โอ เซเว่น ก็ต้องมีรุ่นซีดานนะครับ แอล โอ เซเว่น ก็ตามมาเช่นเดียวกันนะครับ ครั้นจะไม่ลดก็ไม่ได้ ถ้าลดแต่ เอส ยู วี แล้วซีดานไม่ลดนี่มันก็จะแปลกๆนะ มันก็จะตีกันเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูรุ่นนี้นะครับ แอดให้ดอกจันไว้เลยนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แอดมิน recommend แนะนำ แต่ว่าก่อนหน้านี้มันราคาค่อนข้างจะใช้คำว่าดีดนิดนึง ก็เลยไม่ไม่ค่อยแนะนำให้หลายๆคนซื้ออะไรเงี้ย ให้รอนะครับ เป็นเช่นนั้นจริงๆ คือลดราคามาจริงๆ แล้วก็ลดโหดด้วยนะครับ ลดมาตัวนี้ สองแสนห้าหมื่น นะครับสำหรับ Deepal แอล โอ เซเว่น ฉะนั้นนะครับลด สองแสนห้าหมื่น เนี่ยรุ่น S รุ่นเริ่มต้นจะเหลืออยู่ไม่ถึงล้านนะครับ ดูแล้วกันนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่น โอ้โห รุ่นนี้คือดีมากนะ คือถ้าไปดูสเปคเนี่ย ทั้งขุมพลังขับเคลื่อนระยะทางวิ่งนะครับ เรื่องของดีไซน์ภายนอกภายในนะครับ พวกออปชันที่ให้มานี่คือจัดเต็มเลยเนาะ หลังคาก็เป็นกระจกอะไรเงี้ย รถรุ่นนี้ตัวจริงสวยมากนะ ขับในถนนจริงเนี่ยถือว่าเด่นมากนะครับ อันนี้โฆษณาไม่ได้ตังค์นะ โฆษณาเฉยๆคือชอบจริงนะครับสำหรับใครที่ตั้งรับรอรถยนต์รุ่นนี้อยู่ก็แอดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วแหละที่จะเป็นเจ้าของนะครับ เป็นรถดีที่ให้คนไทยได้ใช้ได้วิ่งในถนนเยอะๆนะครับ มันแพงตอนแรกเนี่ยคือ อะไรคุณมาทีหลังคุณไปตั้งราคาเยอะกว่าเจ้าตลาดอย่าง บี วาย ดี Seal อะไรเงี้ยมันก็แปลกๆ สุดท้ายก็ยอดขายไม่เดิน ขายได้หลักสิบ ก็เลยหลายคนกระแสไม่ไหว สุดท้ายก็ต้องก็ต้องลดราคาลงมาให้มันสมเหตุสมผล ใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ รุ่นที่ สาม ก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องง่วงนะครับฉางอันลูมินเหลือรุ่น เอ ซี นะครับชาร์จ เอ ซี สามจุดเจ็ดเก้า นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วก็รุ่น เอ ซี ดี ซี เนี่ยก็เหลือประมาณตัวเลขกลมๆ สี่แสน บาทนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ไม่ได้เกินความคาดหมายสำหรับฉางอันลูมินนะเพราะว่าขายได้หลักหน่วยเนาะ สี่ห้า เดือนหลังๆเนี่ยของปีนี้คือขายได้หลักหน่วย แล้วก็ โดนผลกระทบจาก บี วาย ดี Dolphin ที่ drop ราคาลงไปค่อนข้างจะโหดพอสมควรนะครับ แล้วก็ส่งผลให้ Neta วี ทู เนี่ยก็ drop ลงอีกนะครับวูหลิงบิงโกก็ drop ลงอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเลขมันก็ฟ้องว่าน้องขายไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องปรับนะมีการปรับ มารอดูกันว่าการปรับครั้งนี้ เขาก็จะต้องไปสู้กับวูหลิงบิงโกอีกเหมือนเดิม ตัวท็อปเนี่ยก็ ก็ไปสูสีกับ Neta วี ทู อยู่เหมือนกันนะ ก็ถือว่าเหนื่อยเหมือนเดิมนะ ก็มารอดูว่าน้องจะมียอดกระเตื้องขึ้นหรือเปล่านะครับสำหรับฉางอันลูมินครับน้องง่วงที่หลายๆคนชอบนะครับรถรุ่นนี้น่ารัก มากันที่แบรนด์ของ Great Wall Motor บ้างครับ หลายๆคนอาจจะทราบแล้วนะ จริงๆเขามีลดราคาแบบลับๆมาตั้งแต่ช่วงเดือนที่แล้วแล้วนะครับ ก็สรุปให้ชาวช่องรับทราบอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ มี Ora ศูนย์เจ็ด นะครับ ลด สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ฉะนั้นเนี่ยทั้ง สาม รุ่นย่อยก็จะมีราคาเหลืออยู่ที่รุ่น Long Range อยู่ที่หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท รุ่น Long Range ที่เป็น Ultra นะครับเหลืออยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท สุดท้ายรุ่น Performance นะครับขับเคลื่อน สี่ ล้อเนี่ยเหลืออยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับล้านสามนั่นเอง ก็เป็นรุ่นที่คลาสสิกคิดว่าไม่น่าจะตกรุ่นง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ชอบก็จัดไปได้เลย อีกรุ่นของ Great Wall Motor เป็น Ora Good Cat นะครับ Good Cat เนี่ยลดแล้วลดอีกยังลดได้อีกนะ ล่าสุดเมื่อช่วงสัปดาห์นี้ก็ลดลงมาอีกนะครับหลักหมื่นนะล่าสุดเนี่ย Ora Good Cat ลดอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับทำให้ Good Cat รุ่น Pro เหลือ หกแสน บาท ตัว Ultra นะครับเหลืออยู่ที่ เจ็ดแสน แล้วก็ตัว จี ที นะครับก็อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทโดยประมาณนะครับคร่าวๆ นิดนึงคือ Ora Good Cat เนี่ยถ้าว่ากันด้วยเรื่องของระยะทางในการวิ่งไกลเนี่ย รุ่น Pro รุ่นเริ่มต้นของเขาเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบ นะถ้าจะไม่ผิดนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ ในราคา หกแสน นะคุ้มนะ เอาตรงซื้อได้แบบไม่ต้องคิดเลยครับสำหรับใครที่ตั้งรับรอนะจ้องรุ่นนี้อยู่นะครับถ้ามาที่ บี วาย ดี ก็ไม่ได้เงียบนะครับ จริงๆ บี วาย ดี ก็แอบลับๆอยู่นะครับ เริ่มต้นด้วยรุ่น บี วาย ดี Seal นะครับ ตัวนี้มีแคมเปญลับ บี วาย ดี Seal เนี่ยรุ่น Dynamic ตอนนี้นะครับ ลองไปคุยกับที่ปรึกษาการขายดูนะครับ ราคาจะอยู่ที่หนึ่งล้านสี่หมื่นลดมาแสนห้าโดยประมาณนะครับก่อนหน้านี้ รุ่นพรีเมียมเหลือหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ลดมา สองแสนสี่หมื่น และรุ่น Performance ขับเคลื่อน สี่ ล้อเนี่ยเหลือหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ ลดมา สองแสน บาทถ้วนนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจนะครับ ราคาก็จะเห็นว่าเขาก็จะไปคู่คี่สูสีกับ แอล โอ เซเว่น นะครับ ก็เป็นเหตุผลที่ทำไม แอล โอ เซเว่น ลงมา แล้วก็สังเกตราคาเขาจะต่ำกว่า Ora ศูนย์เจ็ด ด้วยนะครับ Ora ศูนย์เจ็ด ก็เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งเนี่ยครับต่ำกว่าหลักหมื่นนะ เหมือนจงใจให้ให้ต่ำกว่าประมาณนี้ ถือว่าสู้กันเดือดอยู่พอสมควรนะ ถ้าวงการ EV เนี่ยนะครับ โอเค สำหรับใครที่รอรุ่นนี้อยู่ก็เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับ สำหรับ BYD Seal ถ้าไม่ซีเรียสว่ารุ่นใหม่กำลังจะมานะ ปีหน้า จัดไปได้เลยนะครับ ส่วนแบรนด์ เอ็ม จี นะครับก็ไม่ยอมอยู่นิ่ง ๆ อีกต่อไปแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ มีการประกาศลดราคา เอ็ม จี โฟร์ Electric รุ่น D นะครับ แล้วก็ลดเฉพาะสีส้มด้วยนะ โดยที่ลดจากราคาตัวเลขกลมๆนะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ เหลือ หกแสน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้ เอ็ม จี โฟร์ Electric รุ่น D เนี่ยมีราคาเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ กับ Ora Good Cat รุ่น Pro รุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีราคาที่เข้าไปใกล้เคียงแล้วก็กดดัน BYD Dolphin อีกนะครับ ต่างกันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น มั้ง ฉะนั้นนะครับตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่ม Segment Eco Car เนี่ยก็เริ่มเดือดเริ่มร้อนอีกทีหนึ่งนะครับ มารอดูกันว่าในปลายปีนี้จะมีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับชาวไทยอีกหรือไม่นะครับ รอติดตามกัน ก็จบไปแล้วครับสำหรับการอัปเดตนะครับรถ EV ที่ลดราคาแบบเดือดๆนะครับในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ เรียกได้ว่าไม่รองาน Thailand Motor Expo ใดๆทั้งนั้นนะครับ ลดก่อนเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนเดือดกันเลยทีเดียว แล้วชาวช่องล่ะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นราคาแล้วมีใครหวั่นไหวกับรุ่นไหนหรือเปล่านะครับ ยังไงคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะครับ รออ่านอยู่ทุกคอมเมนต์เลย และนี่ก็คือทั้งหมดจาก GTfamilyxEV คลิปนี้นะครับ หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์สำหรับชาวช่องไม่มากก็น้อยนะครับก่อนจากกันหากชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆทางช่องเรานะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ